ในช่วงหลายปีมานี้นะครับอย่างที่ทุกคนทราบดีนะครับว่าตลาดอสังหาเนี่ยค่อนข้างซบเซานะครับแต่มันจะมีทำเลหนึ่งทุกคนที่ร้อนแรงมากๆนะฮะสวนกระแสเพื่อนๆขึ้นมาเลยนะครับชนิดที่ว่าในช่วง 1-2 ปีมานี้นะครับมีการเปิดตัวเนี่ยเป็นสถิติมากที่สุดที่เคยมีมานะครับรวมถึงยอดปิดการขายนะครับก็เป็นสถิติในรอบ 10 ปีเช่นกัน พื้นที่ที่ว่านั้นก็คือภูเก็ตนั่นเองครับจริงๆแล้วนะครับจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับท็อปของไทยอยู่แล้วนะครับชาวต่างชาติเนี่ยนิยมกันมามากๆนะครับบวกกับปี 2567 ที่เขามีนโยบายฟรีวีซ่านะครับเพื่อออกมากระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวทำให้มีนักท่องเที่ยวนะฮะไหลเวียนเข้ามาท่องเที่ยวกันมากกว่า 14 ล้านคนนะครับสร้างรายได้ไปกว่า 4 แสนล้านบาทนะครับซึ่งตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีการเปิดตัวคอนโดใหม่ในปี 2566 นะครับประมาณ 8,000 ยูนิตเลยนะครับแล้วก็ปีถัดมา 2567 เนี่ยก็มีการเปิดตัวขึ้นมาอีกประมาณเท่าหนึ่งเลยเกือบๆ 15,000 ยูนิตนะครับเรียกว่าเปิดตัวกันเยอะมากๆนะครับรวมถึงยอดการปิดการขายเนี่ยก็ทำได้เร็วมากๆเช่นกันซึ่งถ้าวันนี้นะครับจะยกทั้งเกาะภูเก็ตมาเล่าเนี่ยน่าจะใช้เวลานานเลยทุกคนดังนั้นผมขอเลือกทำเลฮิตนะครับกับกลุ่มราคายอดนิยมมาเล่าให้ฟังก่อนนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มที่ปิดการขายได้เร็วนะครับราคาเนี่ยเข้าถึงค่อนข้างง่ายนะฮะเวลาลงทุนก็ได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีครับกลุ่มที่ว่านี้นะครับเป็นกลุ่มคอนโดเปิดตัวใหม่นะฮะในช่วง 1-3 ปีมานี้นะครับโซนเชิงทะเลบางเทากับงบประมาณ 2-5 ล้านบาทครับจุดเด่นของทำเลนี้นะฮะอย่างแรกคือได้เรื่องของความเป็นส่วนตัวเมื่อเทียบกับชายหาดทางฝั่งตอนใต้อย่างป่าตองกะตะกะรนนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครันนะครับมีโรงเรียนนานาชาติมีโรงพยาบาลมีสนามกอล์ฟนะฮะจึงทำให้เป็นที่ตั้งของโรงแรมชั้นนำมากมายนะครับการเดินทางเนี่ยก็สะดวกเพราะว่าอยู่ใกล้สนามบินจะเดินทางเข้าออกตัวเมืองภูเก็ตก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับโดยโซนนี้นะครับโครงการใหม่ๆเนี่ยเขาจะขึ้นมาเกาะกลุ่มกันส่วนใหญ่อยู่บนหาดบางเทานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมรวบรวมมาทั้งหมด 10 โครงการครับ เริ่มต้นกันด้วยโครงการไซมิสบางเทานะครับที่นี่เนี่ยจะเป็นคอนโด low rise นะครับ7ชั้นทั้งหมด 3 อาคารเลยจะมีจำนวนยูนิตทั้งหมดเนี่ย266 ยูนิตนะครับถือว่าไม่เยอะนะทุกคนมาพร้อมสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ส่วนกลางชั้นดาดฟ้าทั้ง 3 อาคารเลยนะฮะมีห้อง duplex เพดานสูงให้เป็นตัวเลือกด้วยทำเลที่ตั้งของเขาเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับลากูน่าภูเก็ตนะครับแล้วก็โบ๊ทอเวนิวในราคาเริ่มต้นที่ 2.89 ล้านบาทครับ ถัดมานะครับกับโครงการ Bellevue Lagoon ทุกคนโครงการนี้เป็นคอนโด low rise 7 ชั้นนะครับที่มีทั้งหมด 148 ยูนิตนะฮะมาพร้อมอาคารคลับเฮาส์ที่มีส่วนกลางมาให้ครบครันนะครับทำเลที่ตั้งจะอยู่ใกล้ๆกับหาดบางเทาในราคาเริ่มต้น 4.86 ล้านบาทครับ Skypark Celeste Laguna Phuket นะครับเป็นคอนโด low rise 7 ชั้น 3 อาคารนะครับซึ่งจะมีพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยอยู่ที่ชั้นดาดฟ้าของแต่ละอาคาร แล้วเขาจะมีสะพานเนี่ยเชื่อม 3 อาคารเข้าด้วยกันนะครับมีจำนวนยูนิตทั้งหมด 400 ยูนิตนะครับตัวโครงการเนี่ยเขาจะตั้งอยู่ในลากูน่าภูเก็ตเลยซึ่งลากูน่าภูเก็ตเนี่ยจะมีพื้นที่ทั้งหมด 2,500 ไร่นะครับอยู่บนชายหาดบางเทาโครงการนี้เนี่ยเขาจะมีราคาเริ่มต้นที่ 4 ล้านบาทครับ ถัดมานะครับเป็นโครงการ The Base Cherngtalay จากแสนสิริครับ ที่นี่เป็นคอนโด low rise 8 ชั้นนะครับ 2 อาคารมีทั้งหมด 341 ยูนิตนะฮะ จะตั้งอยู่ใกล้กับวิลล่ามาร์เก็ตลากูน่านะครับ โดยรูปแบบโครงการที่นี่นะครับจะเป็น Pet Friendly ที่อาคาร B นะครับสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ แล้วก็จะมีพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยอยู่ตรงกลางโครงการนะครับทำให้ห้องพักอาศัยของโครงการนี้เนี่ยสามารถ take view สระว่ายน้ำแล้วก็สวนได้จากทั้ง 2 อาคารเลย กับราคาเริ่มต้น 3.19 ล้านบาทครับ ถัดมานะครับเป็นโครงการจาก Origin นะครับกับโครงการโซ ลากูนเชิงทะเลครับโครงการนี้เป็นคอนโด low rise 8 ชั้นนะครับที่จะมีชั้นใต้ดินด้วย 1 ชั้น รวมทั้งหมด 3 อาคารนะครับมีจำนวนยูนิตทั้งหมด 511 ยูนิตตำแหน่งที่ตั้งของเขาเนี่ยจะอยู่ใกล้กับสนามกอล์ฟแล้วก็โบ๊ทอเวนิวนะครับภายในโครงการจะมีคลับเฮาส์แยกให้ใช้งานนะฮะในราคาเริ่มต้นที่ 3.19 ล้านบาทครับ อีกหนึ่งโครงการจาก Origin นะครับกับ So Origin Bangtao Beach นะครับที่นี่เนี่ยจะเป็น low rise 8 ชั้น 3 อาคาร รวมทั้งหมด 545 ยูนิตครับตั้งอยู่ใกล้หาดบางเทานะครับเป็นหนึ่งในโครงการ Origin Resort World Phuket นะฮะรูปแบบการขายเนี่ยเขาจะมาพร้อมเฟอร์นิเจอร์แต่งครบพร้อมอยู่เลยนะครับในราคาเริ่มต้น 3.59 ล้านบาทครับ ถัดมานะครับ The Title Artrio Bang – Tao นะครับจาก Asset ไว้โครงการนี้เนี่ยเป็นคอนโด low rise 7 ชั้นนะครับ 4 อาคาร แล้วก็มี 1 อาคารจอดรถแยกมาให้ด้วยนะฮะห้องพักอาศัยรวมทั้งหมดเนี่ยเขาจะอยู่ที่ 435 ยูนิตนะครับทำเลที่ตั้งจะอยู่ใกล้ๆกับปอโต้เดอภูเก็ตนะครับมีอาคารพักอาศัยแบบ Pet Friendly นะครับและรูปแบบห้อง Pool Access รวมถึงห้อง Duplex เพดานสูงให้เป็นตัวเลือกด้วย ในราคาเริ่มต้นที่ 4.23 ล้านบาทครับ ถัดมานะครับกับอีกหนึ่งโครงการจาก Asset ไว้นะครับกับ The Modeva ครับ ที่นี่เนี่ยเป็นคอนโด low rise 7 ชั้น 7 อาคารเลยนะครับ มีห้องพักทั้งหมด 859 ยูนิตนะครับ ที่ตั้งเนี่ยจะอยู่ใกล้กับหาดบางเทานะครับ มาพร้อมส่วนกลางกว่า 59 ฟังก์ชันนะครับ มีรูปแบบห้อง duplex และก็เพนท์เฮาส์ให้เป็นตัวเลือกด้วย ที่สำคัญนะครับจะมีอาคารที่เป็น Pet Friendly มาให้เป็นตัวเลือกอีกด้วยเช่นกันนะครับ กับราคาเริ่มต้น 4.51 ล้านบาทครับ ถัดมานะครับกับ The Cube Amaze Srisoonthorn นะครับ ที่นี่เป็นคอนโด Low Rise 7 ชั้นนะครับ 2 อาคาร รวมทั้งหมด 386 ยูนิตครับ ทำเลที่ตั้งเขาเนี่ยจะอยู่ติดถนนใหญ่นะฮะ ใกล้กับโรบินสันไลฟ์สไตล์ถลางนะครับ ที่นี่เนี่ยเป็นโครงการพร้อมอยู่เลยนะ แล้วก็ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ด้วย เรียกว่าลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ในราคาเริ่มต้น 2.29 ล้านบาทครับ และโครงการสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับกับ ARISE Vibe Phuket นะครับ โครงการนี้เป็นคอนโด low rise 7 ชั้นนะฮะ แล้วก็มีชั้นใต้ดินด้วย 1 ชั้น มีทั้งหมด 3 อาคารทุกคน แล้วก็จะมีจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งโครงการเนี่ย 411 ยูนิตนะครับ ที่ตั้งเขาจะอยู่ใกล้กับโรบินสันไลฟ์สไตล์ถลางนะครับ ส่วนกลางจัดเต็มถึง 3 ชั้นนะฮะ แล้วก็มีอาคาร A เป็นอาคาร Pet Friendly เลี้ยงสัตว์ได้ ส่วนราคาเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นราคาที่จับต้องได้ง่ายที่สุดของเราในวันนี้เลยนะครับ เริ่มต้นที่ 2 ล้านบาทครับ และนี่คือ 10 โครงการนะครับที่เปิดตัวใหม่ในช่วง 3 ปีมานี้โซนเชิงทะเลบางเทานะครับในงบประมาณ 2-5 ล้านบาท ซึ่งจริงๆ แล้วในภูเก็ตเนี่ยยังมีคอนโดที่น่าสนใจอีกหลายที่มากๆนะฮะใครที่อยากทราบรายละเอียดทำเลแล้วก็ช่วงราคาอื่นๆ สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ